สวัสดีครับ พยับยังปักศรี เลขาธิการ สมัชชา พลังเขียวสร้างชาติ เว็บไซต์พลังเกษตร ดอท คอม ในที่สุด กระทรวงสาธารณสุขโดยคณะกรรมการควบคุม โรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม คณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม คณะกรรมการชุดนี้มีอำนาจมาก มีการประกาศกฎกระทรวงไปแล้ว กำหนด สิบสอง แหล่งกำเนิดมลพิษ ที่ทำให้เกิดโรคจากตะกั่วหรือโรคจากสารประกอบตะกั่ว ครับ สิบสอง ชนิด สิบสอง อุตสาหกรรมโดนแล้วนะครับตรงนั้นนะ ครับ หนึ่งใน สิบสอง อุตสาหกรรมที่โดนควบคุมและตรวจสอบมากขึ้นคือ อุตสาหกรรมผลิตปุ๋ยเคมี โดยกระบวนการ ทางเคมีทุกขนาดครับ นั่น การผลิตปุ๋ยเคมีทุกขนาดทุกสูตร อยู่ภายใต้การควบคุมการ control การตรวจสอบของคณะกรรมการควบคุมโรค จากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมครับตรงนี้นะ ดังนั้นกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ ไปเล่นเรื่องโรค ที่เกิดขึ้นจากสารตะกั่ว และโรคที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม เพราะขณะนี้ต้องยอมรับว่าสภาวะโลกเดือดนั้น มันกระทบหลายมิติจริงๆครับ โรคต่างๆจากสิ่งแวดล้อมก็เกิดขึ้นได้ง่าย โรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากสารตะกั่วหรือสารประกอบตะกั่วใน สิบสอง อุตสาหกรรมก็เกิดได้ง่าย เพราะสารตะกั่วนั้นก็รู้กันอยู่ว่ามันอันตรายต่อชีวิตของมนุษย์ครับ และถ้าพบการตกค้างปนเปื้อน ในสินค้าเกษตรทั้งหลายแน่นอนแล้ว <laughs> โดนตีตีกลับถ้าส่งออกก็โดนตีกลับแน่นอน เกิดการเสียหายทางเศรษฐกิจมโหฬารนะครับตรงนี้นะ ดังนั้นครับ ดังนั้นฮะกระทรวงสาธารณสุขคือเข้ามาควบคุมและ control ไม่ให้ผู้ประกอบการ สิบสอง อุตสาหกรรมนั้นปล่อย ฮะ ปล่อยสารตะกั่ว หรือสารประกอบตะกั่ว เข้าไปสู่ อาชีพต่างๆนะฮะโดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพสุขพลานามัยของมนุษย์ครับ กฎกระทรวงอันนี้ ผมถือว่า แรงนะครับแรงแต่ว่าถามว่าดีไหมดี ดังนั้นการผลิตปุ๋ยเคมีไม่ว่าสูตรต่างๆทั้งหลายนะฮะ เอา เอ็น พี เค ต่างๆธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมต่อไปนี้ อยู่ภายใต้กติกาของคณะกรรมการควบคุมโรค และการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ไม่ใช่อยู่เฉพาะในกติกากฎของ กรมวิชาการเกษตรอย่างเดียวแล้วกระทรวงสาธารณสุขเข้ามามีบทบาทด้วยแล้วครับกระทรวงที่สองฮะ นี่ไงฮะดังนั้นเรื่องอย่างนี้ วงการเกษตรกรโดยเฉพาะผู้ปลูกปลูกพืชก็รับรู้ไว้ด้วยนะครับ ว่ากระบวนการผลิตปุ๋ยนั้นโอกาสที่ ฮะ ฮะ โอกาสที่โลหะ อ่าเออสารตะกั่ว ฮะเกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตปุ๋ย งานนี้ นายกสมาคมผู้ผลิตปุ๋ยเคมีทั้งหลาย นั่นแหละครับควรจะชี้แจงว่าวันนี้ เราผลิตปุ๋ยเคมีแต่ละสูตรแต่ละสูตรนั้นเนี่ย มันปลอด จากการก่อโรค จากสารตะกั่วหรือไม่อย่างไร งานนี้ต้องออกมาชี้แจงนะครับตรงนี้นะ ถ้าไม่ชี้แจง อีกหน่อย ปุ๋ยเคมีที่ใช้ไปแล้วเกิดมี เออสารตะกั่วหลุดเข้าไปด้วยเลยด้วย แล้วพืชมันกินเข้าไปเนี่ยนะฮะก็ตกค้างในพืชอีกโอ้ยอันตรายสำหรับผู้บริโภคเลยครับตรงนี้นะดังนั้นเรื่องอย่างนี้นะฮะเรื่องชีวิตมนุษย์เนี่ยสำคัญครับดังนั้นผู้ผลิตจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นแน่นอนแล้วฮะงานนี้มันจำเป็นครับอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีของประเทศไทยวันนี้เดินทางมาถึงจุดที่กระทรวงสาธารณสุขเข้ามาควบคุมและก็ control เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
พลังเกษตร thirty years of experience in agricultural media.